หอยาวเอา หักเอา แล้วก็ไปซ้อมเอาทุกคน อืม พี่ มันหืนหมดเลย อืม สี่หก แปด สิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบเจ็ดเนาะถอดถอดเข้าไปเอ้ามีปะมีได้ใช่แล้วเนาะ
นี่ ไอ้ตัวหนึง
ได้ลายอยู่หน่อไม้ ไปตัวเขาได้ปะสองตัววะ
กุ้งนี่ก็ แข่งเจอกันประเด็นนะ
โอ้หอยนี่ก้อยคักอะไรเฮยหอยนี่
อ๋อ อืม หอยคอยเอาไม้ต้ม
กับสบายดีทุกคนมื้อนี้ก็พบสาวผู้ไทยอีกแล้วมื้อนี้เนื่องจากฝนตกแน่แล้วก็ สาวผู้ไทยไม่ได้ไปหาทางเรือไกลสาวผู้ไทยพามาหาหน่อไม้อยู่ไทยแคมโซนนี่แหละแล้วก็หาซ้อนหาสะหางมห้อยไปเลยทุกคนได้เปิดกาวเปิดมื้อนี้นะ หาเปิดได้แล้วก็เอา นี่สาวผู้ไทยก็ถือ แฮถือซ้อนถือสวิงพร้อม บ่าวผู้ไทยเพิ่นย่างลงมาตำลังทุกคนสาวผู้ไทยก็จะแวะหาหน่อไม้ก่อน หาหน่อไม้ในแคมโซนนี่แหละ มันออกขยุขยะอยู่ทุกคน เบิ่งหน่อไม้ เห็นบ่หน่อไม้ไร่ โอ้กำลังแปะก็ได้ นี่ก็หน่อไม้นี่ โอ้กอเดียว <laughs> ปลาเลยแล้วทุกคน อ้าพอเห็ดตาบพอทุกคน นี่เบิ่งเห็ดตาบเนี่ย ดอกหนึ่ง อันไหนสองดอก เอาเห็ดกันทุกคน นี่ ดอกหนึ่ง นี่แน่ดอกหนึ่ง สองดอกอันนี้เขาเจ้าจะเอิ้นว่าเห็ดตาบเห็ดตาบพ่นลิ้นทุกคน เวลาพ่นลิ้นแล้วมันจะอ้อเห็ดตาบเนี่ยแต่ว่ามันอ้อไม่ไล่มันออกบ่ได้ดอกสองดอกเห็ดตาบพ่นลิ้นเขาเอิ้นว่า ไปสับหน่อไม้เขาต่อบัดนี้ อืม อืมดินเหนียวทุกคนเลย อืม นี่ โอ้ฝนตกอย่าไปทางเหลือก็ยาก เอาเงินเอาสารก็ยากทุกคนเอ้ยลิ้นได้สี่ห้ามือเลยหน่อยาวเอา หักเอา แล้วก็ไปซ้อมเอาทุกคน นี่ พี่ มันหืนหมดเลย อืม หมดก็ลาย เอาตัวพูดอีกมันเหี่ยว นี่ กอเดี่ยวหักรัวๆเลยทุกคน เมื่อก่อนข้างพี่ เฮ้ย บ่าวผู้ไทยเป็นหมานะ ได้ อืม โอ้มันหุ้นกันซ้อนชื่อซ้อนชื่อกันเลยทุกคน สับรัวๆเลย หน่อไม้ซ้ำนี่พอดีแซ่บไปกินนะ โอ้หน่อใหญ่ๆ ตัวนี้น้อยกัน อืม นี่ อยู่โกพี่ก็ได้ทุกคน อืม นี่ อืม นี่ไป เก็บไปก่อน โอ้ก่อนนี้ได้จักหน่อก่อนนี้ เบิ้งนับก่อนสอง สี่หก แปด สิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบเจ็ดหน่อแต่หน่อใหญ่ๆทุกคน เบิ้ง หน่อใหญ่ค่ะ ซ้อมก่อน คันมีซ้อมแหละมัน เฮาทื่อแล้วมันจะหนักทุกคน เฮาซ้อมอ้อนิดๆน้อยๆหั้นนะ เพราะว่าชาวไทยเยอะหลอกหาไปต่อ หาเหมือต้ม ไว้เชื่อตู้เย็นไว้ เวลาพ้นตกหั้นนะบางเทื่อเฮาไม่ได้ไปเชื่อเลยเฮาอยู่เหินอยู่ชานเฮาก็ได้ห้องกินหั้นนะไม่ได้เปิดยากินข้าวกับหน่อไม้นี่แหละ ลูกกับเมียต้มไข่ให้เขากินแล้ว เฮาผู้เติบเฮากินหน่อไม้สุกหน่อไม้ พอ นั่นเหลือประหยัดได้ก็ประหยัดเอาทุกคนเอ้ยฝนตกแห้งหากินก็ยาก หาเงินก็ไม่ได้ กินของป่าของดงนี่แหละ กินแนวหาได้นี่แหละ หน่อไม้กับพ้นตกเซอร์ ขึ้นกำลังงามงาม เลาะหาไปต่อทุกคน ไปวันนี้เช้าไปได้ย่าง เลาะไปตามแคมห้วยน้อยๆนี่แหละ อันนี้ ห้วยอันนี้นะห้วยเฉพาะห้วยหน่อไม้ไร่ทุกคนหน่อไม้ไร่หน่อไม้บงคันห้วยหน่อไม้ไผ่ก็แต่หน่อไม้ไผ่ได้คันห้วยหน่อไม้ไร่ก็แต่หน่อไม้ไร่ อีตามห้วย เบิ่งกอวายกับพ้นตกเซินนะอุดมสมบูรณ์
เบิ่งหน่อยบ่งอ้อย
ฮัลโหล
นั่น
อ๋อเปิดเบิ่งหน่อไม้บง ขึ้นสูงเลยทุกคน นี่ มันออกลายอะไร นี่ เบิ่งนี่นะ แต่หน่อไม้บงเบิด
คนสิลมให้คักให้
ว้า
ขอลมเพื่อนครับ
บ่ โอ้ขยะอยู่เนาะ
นี่น่ะ
ขยะไม่เอาดอกหน่อไม้บง หาเอาแต่หน่อไม้ไร่
นี่เนาะ
อันนี้นะหน่อไม้เปื่อย
นี่เนาะ
หน่อไม้เลี้ยงน้องบ่เนี่ย
เอาผู้
หน่อไม้เปื่อยก็ลายเลยยามนี้ทุกคนเลย เลิกกินหน่อไม้นะขันยามมันลายนะ ขันยามมันมีลายเลยเปื่อยก็กิน
เก็บผักบุ้งเลย
อ้าผักบงเฮ้ย ได้บ่ เห็นหอยบ่ ฮัลโหล เออน้ำหืนเด้ หันเด้โอ้ย นี่ <laughs> บ่าวไทยเพิ่นได้หอย
ข่อยมักขนาดนั้นเลย สิบหน่วยก็ก้อย
หอยเปื่อยก็มักว่ะ
โอเค
ก้อย จำแจ่วส้มเนาะ
ก้อยมันจะได้
โอ้บัดบัดมาเด็ดผักบงพอนขึ้นไปโคเนาะ เอาผักบงเอาหอย
ไปมาก่อนครับเอาเราเก็บพอก่อน
เนาะไป เลาะไปตามแคมห้วยเลยทุกคน หอยมันก็ขึ้นได้เพราะว่าฝนตกเด้มันขึ้นมาไข่ ฝนแบบตกเอ็ดยี่ยิบนะ ขึ้นมาไข่แถวแคม ไปทุกคน ตอนนี้ชาวไทยกำลัง ไปหาบ่าวผู้ไทยเพิ่น ว่าเพิ่นได้อยู่บ่ อุ๊ย โอ้โหบุป่าบุดง เฮ้ย เห็นเพิ่ย ไปทุกคนชาวไทยห้าเลาะตามห้วยจนเมื่อยมีได้หน่อไม้จักโดทุกคนมาได้นะแคมโซนชาวไทยนี่สามสี่ก่อ แล้วก็ชาวไทยกับมันซ้อม นี่ ได้ซ้ำนี้แหละ อ่ะพอได้ต้มได้แกงอยู่มันนี่ ชาวไทยยีลงล่างอยู่ห้วยพุ่นแล้วก็ลงไปซ้อนเลยทุกคนเพื่อบ่าวผู้ไทยเพิ่นทอดแห่ ชาวผู้ไทยก็ล้างหน่อไม้ล้างหน่อไม้ปะไว้แล้วก็ชาวไทยเยอะห้าซ้อนไปนี่ น้ำห้วยเขาก็ไล่ลายเลย ชาวไทยเยอะอันล้างหน่อไม้อยู่นี่สบายขึ้นไปแล้วเขาต้มเลยเด้ เขาไม่ต้องล้างอีก โอ้น้ำ คักอะไรนี่ ซ้อนคือสิได้เลย ห้อยบ่น่ะ แม่นบ่ห้อย มีแม่นคือว่าห้อยใช่เหรอ เห็นห้อยเฮ้ย เห็นห้อย
เอาหน่อย
โอ้
เอาหน่อยเอาหน่อย
หลังจากที่ <laughs> สาวไทยล้างแล้ว ก็สะอาดสะอ้านเนาะเป็นตาแซ่บเนาะวันนี้เนาะ ไปวันนี้สาวไทยก็อย่าหาซ้อนงมห้อยไปตามแคมห้อยคุณบ่าวผู้ไทยเพิ่นไปก่อนเลย แห่เพิ่นป่าแล้วจะน้อยเพิ่นจึงทอดด้วยนะเพิ่นไปหางมห้อยทางก่อน สาวไทยซ้อนกินได้แต่จู้นะทุกคนเลย โอ้ป่า บ่ ได้ป่า จะเอิ้นปลาเปื้อน จุ้งก็ได้แต่ว่า จุ้งน้อยหน่อยฮะ ได้เก้า เอิ้นไปอ้อเฮลูก ปลาลายดิจุ้งได้ทุกคนเลย แต่ว่าจุ้งมันน้อย โอ้ยแล้ว เด้เห็นบ่ นี่ หน่วยใหญ่คัก มันหื้นหมาเด้ เสือธงก่อน
มาไหมเฮ้ย
ได้ป่ะเฮ้ยฮันเด้เขาว่าแล้ว
มาเลยอ่ะ
โอ้ยไปแล้ว หันนา เข้ามาโกงพี่ เข้าไปเอาอยู่หุ่นป่ะ มามา โอ้ ได้ช่องโต๊ะไปด้วยนะ มันหลุดไปตัวหนึ่งเขาว่าแล้วแม่ว่าแล้วมันต้องได้ทอดนี่น้ำคุณ
ว้าตัวใหญ่เลยสมกินใช่ไหม
บ่ โอ้
วันนี้นักแน่เลย
มีเชื้อทงนี่ โอ้โอเค มาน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 ี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อกี้นี่เขาอยากมันต่ำหมองเมื่อกี้เนาะมันต่ำนั่นเมื่อกี้นี่
นี่เลย
เลิกบ่เฮ้ย
เลิกกันเลย ไม่ใช่ ไม่ใช่เลย
ยืนเบิ่งบ่าวผู้ไทย ถอดแฮ รอรุ่นน้ำลาว
ป่ามันกินตัวง่ายเฮ้ยได้ดิ
เสียดายเลยเนาะป่าวกิน ตัวบางใหญ่มันดองเอาแต่แฮ แฮน้อยพ้นเนาะ
เผาหน่อย
มันเบาเนาะมันไปได้เนาะ
โอ้ยสละเอ้ย ไม่ได้ มาแล้ว
โอ้
เฮ้ย
ขึ้นว่ามีได้สิเนาะ
เห็นบ่เลย
เมื่อกี้ว่ามีได้เอ้ามันไปใช่ไหม
ไปไปตัวนึง
นั่นนะ
สองตัว
โอ้ยตายแล
โอ้ นี้
ว่ อ่ะตัวหนึ่งก้าวนะ
ปลานินปลานินปลานิน
ถอดถอดเข้าไปเอ้ามีไปมีได้ใช่แล้วเนาะ
นี่ ไอ้ตัวหนึ่งเอามาสองตัวเฮ้ย
อืม อ่ะ ถอดละฮื้อมาถอดละฮื้อมาปลาซ้ำนี่มันเฮาเฮ้ยเอ้ยตัวนี้นะ โอ้ ได้อยู่หรอกนี่ หอย หอยก็พอได้ต้มได้แกงอยู่ จุ้ง จุ้งกระจุ้งจุ้งอันนั้นจุ้งเต้นจุ้งเต้นมาจุ้งเปือ น้อยอะไรเห็น อ่ะเก็บเอาหน่อยกะ หอยก็เอา หอยคม สับอะไร อย่าพะบงสับอะไรทุกคน นี่ เก็บอันยาผักบงก่อน ขึ้นไปกินกับตำมะฮุ่งก็แซ่บ โคก็แซ่บยาผักบงนี่ ได้เปอร์เก็บเอาเบิดทุกคนเลย ชื่อว่านางกิน โอ้ยกรอบๆโอ้ยดูดิ กินกับตำมะฮุ่งก็แซ่บ กรอบคัก ชื่อทงฮะ เป็นยังได้ ฉลามลายปะ
ฉลามลายโหดเลย แล้วฉลามมันแบบ บ่ได้บ่ได้บ่ได้ลายลายโหด ออกบางแผ่นมา มาเนา
เซเว่ตก็ได้ไปจ้ะ
เชเพชรเอาเชเพชรเอา โอเคมาขา ฉลามลายโหด
หนาวแล้วบ่เฮ้ย
เอาเลยพอแล้วกลับมา
ขึ้นบ่ขึ้นก็ขึ้นไป
กินข้าวแล้วก็มัน
อืม
นี่ฉลามบาลี เยอะฉลามไม่เยอะ
โอ้เห็นบ่ทุกคน นี่ มันผู ซ้อนแน่เลาะห้าห้อยแน่ทุกคนเลย ฝนตกแล้วมันขึ้นมาตามเคม ช่วยทงก่อน นี่มื้อนี้ ผักบง เอามากินกับตำมะฮุ่ง นี่หน่อไม้เขาก็ได้หลายอยู่หน่อไม้ สาวไทยล้างเรียบร้อยเมื่อไปก็ต้มรส แล้วก็ หอยปลาเฮาเบิ่งสาวไทยอีเทาะเบิ่ง
ปลากับมวยอ่ะ
เด้
โอ้แต่เสียดายปลาเติบเลย
ไปก่อนเนาะ
เติบคนเอะไปนะเออแต่
โอ้ อะไร สักตัวเขาได้ปลาสองตัววะ
กุ้งนี่ก็ แข่งเจอกันประเด็น
โอ้หอยนี่ก้อยคักอะไรเฮ้ยหอยนี่
อ๋อ อืม หอยคอยหอยไม้ต้ม
อืม โอ้ ถือว่าโอเคอยู่ฮะ มันคงมันกินมันนี่กะ ไปบัดนี้สาวไทยก็จะกลับเลยทุกคน ถ้าเพิ่นพอเบิ่งสาวไทยก็ขอขอบใจหลายๆเด้อฝากติดตามว่าสาวไทยไปทางเหลือเอ็ดเปิดอีสุดหน้ากับไผแต่เฮาชมทุกคนบัดนี้ก็อย่าขึ้นไปเอ็ดคบไปกินก่อนบัดนี้ สบายดีบ๊ายบายพาเฮากำลังเจอสาวไทยในเด้อกดติดตามมาสาวไทยแน่